พบกับรถ SUV Hybrid สุดล้ำที่คุ้มค่าที่สุดในนาทีนี้ กับ GWM Haval Jolion รุ่น หนึ่งจุดห้า Hybrid Ultra ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบสอง รถบ้านมือเดียวออกห้างสภาพใหม่กริบที่ประหยัดกว่าออกป้ายแดงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คันนี้เลขไมล์ใช้งานน้อยเพียง หกหมื่น กิโลเมตรเศษ มี warranty จากศูนย์เหลือให้คุณอุ่นใจยาวๆ ดูแลเช็คศูนย์ตามระยะตลอด มีสมุดคู่มือและกุญแจครบ ประวัติใสสะอาด ผิวเดิมทั้งลำ พร้อมเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อย รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ในราคาพิเศษเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดเต็มด้วยออปชันที่เหนือชั้นที่สุดในคลาส ทั้งหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่ หน้าจอทัชสกรีนพร้อมระบบนำทางและกล้องมองหลัง รองรับ Apple CarPlay มอบความสะดวกสบายด้วยเบาะหนังปรับไฟฟ้า และฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้า ทันสมัยที่สุดด้วยระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์รอบคัน ที่ช่วยให้ทุกการขับขี่ง่ายและปลอดภัย พร้อมระบบ Keyless และปุ่ม Push Start ครบถ้วน สภาพภายในและภายนอกใหม่จัดเหมือนรถป้ายแดง ดีลดีเงื่อนไขเด็ดสำหรับลูกค้าเอกสารดีเราจัดให้ฟรีดาวน์ไม่ต้องควักเงินจ่ายแม้แต่บาทเดียว และสำหรับใครที่ต้องการวงเงินสำรอง เครดิตดี สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงถึง หกแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ แปดพันห้าร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น ใครที่หา SUV ประหยัดน้ำมัน เทคโนโลยีล้นๆ ในราคาสุดคุ้ม ต้องรีบทักมานัดดูรถด่วนครับ รถสวยประวัติครบ ราคาดีแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอน